สวัสดีครับนะครับ เอฟ ซี พี่น้องช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ ทักทายฝนลินฝนตกเด้บรรยากาศนะครับ พายุ พายุวิภาเข้านะครับ ก็ บ้านผมนี่อยู่ร้อยเอ็ดนี่กับว่าเท่าใดพี่น้อง มันจะไปตกที่อีสานตอนบนนู่นแหละสกลนครหนองคาย นครพนมพนมอุดงอุดรไปผุนเด้อนะครับเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านนี่ตกลิ้นพี่น้อง ก็มาเจอกับ เอฟ ซี นะครับเหมือนเดิมนะครับ คือจะมาเล่ามาพูดนี่แหละตามสไตล์ช่องผมนะครับ วันนี้เขาจะมาพูดนะครับ <coughs> เอฟ ซี เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ราคาทองตอนนี้เท่าไหร่ห้าหมื่นนะครับ ราคาทองห้าหมื่นบาทคนกะสิออนซ่อนนะครับ บอกว่ามีค่ามหาศาลน่ะนะครับ ใครมีทองตอนนี้บาทหนึ่งนี่ห้าหมื่นจากสมัยก่อนโอ้ยบาทละสี่พันกับบ่มี เงินซื้อแล้วบาทละห้าหมื่นสิมีเงินซื้อบ่นะครับ แต่ผมมามองอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ทองคำนี่นะครับ ในโลกต่อไปนะครับ มันจะเป็นสิ่งของที่ไร้ค่า มันจะเป็นค่ามันมันจะไม่มีค่านะครับ คือจะ เผลอๆสิ ไม่มีค่าซ้ำเล็กเลยซ้ำนะครับ เพราะอะไรพี่น้อง เพราะว่าคนนี่แหละ มันจะไม่มีเงินซื้อนะครับ มันจะไม่มีเงินซื้อ แล้วเทียบแล้วคนไม่มีเงินซื้อนี่ คนที่มีขายก็เฉพาะคนรวยแม่นบ่ แล้วคนรวยซื้อไปสะสมแล้วมันเกิดประโยชน์ไหม ทองคำนี่มันเกิดประโยชน์ มันออกลูกไหม ก็ไม่ออก กินได้ไหม มันก็กินไม่ได้ นี่แหละ ผมมามองดูว่าต่อไปนี่นะครับ มันจะเป็นสิ่งของที่มันไม่มีค่าไม่มีความหมาย คนจะกลับมายึดถือหลัก การทำมาหากินแบบเก่า อันนี้ในส่วนตัวนะนะครับ ใครจะคิดหรือไม่คิดเหมือนผมอะไรก็ไม่เป็นไรพี่น้อง อันนี้แนวแนวความคิดของผมมันจะเป็นลักษณะนี้ ผมมองดูว่าไอ้ทองที่ราคาแพงๆราคาแพงๆกันไปนี่นี่ครับ ก็มีแต่คนถือครองไว้นะครับ ถือครองไว้ เพื่อเก็งกำไรบ้าง เพื่อปั่นราคาเพื่ออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ย ทองน่ะ มันไม่สามารถทำให้เรามีชีวิตดำรงอยู่ได้นะครับ มันบ่คือข้าวบ่คือปลาที่เราต้องกินนะครับ เพื่อดำรงชีวิตนะครับ แต่ทองเอา เป็นแค่สินทรัพย์ที่มีค่า อ่า เขาก็ว่าเนาะเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินถือครองอิหยังก็ว่าไปได้นะครับ แต่ผมมามองดูแล้วว่า มันไม่มีประโยชน์ที่เรา จะถือครองหรือว่าเราจะอยากได้นะครับ ถ้าเราไม่มีทอง คือตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ทองเลย ผมไม่มีทองเลย นะ ก็ไม่เห็นมี ก็ไม่เห็นที่ว่าผมจะเดือดร้อนอะไรนะครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าผมไม่มีข้าว ไม่มีน้ำดื่ม บ่มีอาหารเพื่อยังชีพนะครับ ไม่มีอาชีพที่ทำ ผมจะอยู่ได้ไหม ผมก็อยู่ไม่ได้แม่นบ่พี่น้องว่าบ่ล่ะ แล้วมาคิดดูจริงๆแล้วว่าชีวิตเราเนี่ยนะครับ มันไม่ได้พึ่งพาทองคำอะไรเลยนะครับ แต่เราพึ่งพาอาหารการกินนะครับ สิ่งของดำรงชีวิตเราหลายกว่าพี่น้อง ผมบอกไว้เลยว่านะครับกล้าฟันธงเลยว่า ทองนะครับ มันไม่มีค่าหรอกนะครับ มันจะกลายเป็นเศษเหล็ก เป็นเศษสนิมไปเลยนะครับ แล้วคนรุ่นใหม่ใครจะมาหาเงินมาซื้อทองพี่น้องแพงปานนี้แม่นบ่ คืออย่างเรานี่ เอาจริงๆว่าจะหาเงินมาซื้อทอง สี่ห้าหมื่นนี่ ผมว่าเอาเงินสี่ห้าหมื่นไว้ซื้อข้าวกินไม่ดีกว่าเหรอ อันนี้ในความคิดของผมเดะ เพราะว่าซื้อไปนี่ มันก็ไม่มีประโยชน์นะ คนก็สิชมอยู่ดอก โอ้ ใส่ทองเส้นใหญ่เนาะ แต่ว่าถามว่าใส่ทองเส้นใหญ่มึงบ่กินข้าวบ่แม่นบ่ มึงสิบ่กินก๋วยเตี๋ยวบ่เพื่อดำรงชีวิตน่ะ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่นี่นะครับ ผมว่าเขาก็บ่เห่อทองดอกพี่น้อง เขาก็ไม่เห่อทองเหมือนคนสมัยก่อนๆที่ว่า โอ๊ย ไปกรุงเทพนะครับ ต้องใส่ทองกลับมาบ้าน สมัย สมัยต่อไปน่ะเด็กน้อยมันบ่สนใจดอกพี่น้อง ทองสิเป็นจั่งใด มันสิขึ้นราคาหรือบ่ขึ้น ก็มีแต่ผีบ้านั่นล่ะพากันไปสะสมไว้หลายๆนะครับ เพื่อเก็งกำไร แต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยในการดำรงชีวิตนะครับ มีไปก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ บ่ออกลูกออกหลานนะครับ แต่ว่า อ่า หลายคนก็จะคิดว่า โอ๊ย มันบ้าเดะหมอนี่คิดจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ เมื่อก่อนก็ว่าที่ดินราคาถูก ตอนนี้ทองจะกลายเป็นเศษเหล็กแล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองในความคิดนะครับ แต่ผมคิดมาจากว่าชีวิตจริงนะครับ แล้วก็คิดว่าเราบ่จำเป็นต้องถือครองทอง หรือว่าเราไม่จำเป็นต้องมีทองนะครับ ผมก็เลยเกิดมันเกิดว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับชีวิตผมนะครับ แต่บางคนก็อาจจะมีประโยชน์นะครับ แต่ผมเนี่ยมองไม่เห็นประโยชน์มันเลยนะครับ ผมก็เลยมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังพี่น้องนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะนี้ล่ะ แล้วก็บ่มีไผถือครองดอกพี่น้อง นอกจากคนที่รวยๆนะครับ เขาก็สิถือครอง แล้วเขาก็สิเล่นราคากันในหมู่ตลาดของเขานั่นล่ะ แต่เราเนี่ยมันยากนะครับ มันยากที่จะไขว่คว้า แล้วก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปเก็บมันมา คือมัน มันเป็นของที่ชีวิตเราน่ะมันบ่ต้องการแล้วนะครับ สำหรับผมคือมันไม่ต้องการในทองนะครับ ก็คือต้องการแค่งานที่ทำ ต้องการแค่ข้าวปลากินดำรงชีวิต แล้วก็มีแรงสู้งานในวันต่อไปแค่นั้นนะครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ